วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจตรีภัคพงศ์ พงษ์เภตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ ภูมิจิตร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีสมประสงค์ เย็นท้วม รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีสหรัฐ ศักดิ์ศิลปชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล เก้า ร่วมในพิธีทำบุญเสริมสิริมงคลกองบังคับการตำรวจนครบาล เก้า สักการะศาลพระภูมิประจำกองบังคับการตำรวจนครบาล เก้า จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา และมอบโล่เกียรติคุณให้แก่อดีตผู้บังคับการตำรวจนครบาล เก้า ประธานอนุกกตร คณะอนุกกตร และประธานกกตรสน พร้อมกับถ่ายภาพร่วมกัน ณ กองบังคับการตำรวจนครบาล เก้า ศรีสมเด็จรายงาน